เดี๋ยวเราจะไปบนยอดโน้นนะครับ
โคตรดี ห้วยอยู่ตรงนี้เองนะ ใครมาแนะนำนะครับ ใครมาเขาวง จะเห็นน้องๆไกด์พวกนี้
ไกด์นะครับเป็นไกด์
ใช่ครับ ก็ซื้อขนมมาฝากเขาวันนี้ผมลืมนะครับ การที่มีเขามาเดินเทรลด้วยเนี่ย
ครับ
ข้อดีคืออะไรรู้ไหมครับ
ครับ
เราเดินอยู่ในป่า เพราะฉะนั้นเนี่ยสัตว์ป่าสัตว์เลื้อยคลานอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
จมูกเขาจะเร็วกว่าเรา
ครับ
เขาเดินกับเราเนี่ยเขาจะได้กลิ่นก่อน เขาจะส่งสัญญาณเตือนเรานี่คือข้อดีที่ เอาเขาไปด้วย อย่าไปรำคาญเขานะครับ
สำหรับเช้านี้นะครับลุงปุ้มก็จะพาไปดูธรรมชาติบรรยากาศเส้นทางเทรลของวัดเขาวงพระจันทร์พูดถึงเขาแล้วนะครับก็ขอประชาสัมพันธ์ถึงกิจกรรมที่จะมีขึ้นในจังหวัดลพบุรีกิจกรรมนี้มีชื่อว่าเขาพญาเดินธง Challenge สำหรับรายละเอียดในการสมัครในครั้งนี้นะครับก็สามารถเข้าไปดูได้ที่เพจเขาพญาเดินธง Challenge ผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะครับ แล้วมาร่วมสนุกด้วยกันนะครับ
สวัสดีค่ะ เราจะมีงานแข่งขันที่จังหวัดลพบุรีนะคะ วันเสาร์ที่ 6 ธันวาคม เส้นชัยอยู่บนเขาพญาเดินธง อย่าลืมมาสมัครกันเยอะๆนะคะ แล้วก็งานนี้หนูไปด้วยค่ะ อย่าลืมมาเจอกันนะคะ บ๊ายบาย
ครับ สวัสดีครับ ก็วันที่ 6 ธันวานี้นะครับเรามีงานปั่นจักรยานนะครับ เขาพญาเดินธง Challenge แล้วก็ งานนี้เส้นชัยอยู่บนยอดภูเขา ก็อยากให้ทุกคนนะครับมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ มาแข่งหรือว่าเรามาปั่นให้ พิสูจน์เส้นทางครับ พิสูจน์ใจตัวเองว่าจะกว่าจะถึงยอดเขาเนี่ย เราจะไปถึงได้สำเร็จไหม แล้วเจอกันนะครับ สวัสดีครับ
สำหรับการเดินเทรลนะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรม ที่ลุงปุ้มนะครับจะทำหลังจากว่างเว้นจากการซ้อมจักรยานและก็การแข่งขัน เดี๋ยวเราจะไปบนยอดโน้นนะครับ ช่วงไหนน่าขึ้นมากสุดครับคุณลุง
ด้านนี้แหละ
ปลายฝน
แต่ถ้าเมื่อวานฝนตกนะ วันนี้ต้องมา
โอ้โห
มันจะได้หมอกไง ไป
ใช่ ถ้าฝนตกนะครับ มันจะมีหมอกอยู่
ใช่ ถ้าเมื่อวานฝนตก
ตลอดเทือกเขา
เราจะเดินเร็วนิดนึงนะภูมิ
ครับ ผมก็จะเดินชมป่าไปเรื่อยๆ <laughs> คุณลุงไม่ต้องรอ หาเรื่อง
ทางขึ้นเทรล แล้วลุงเอาจักรยานมาขี่
เอาจักรยานมาขี่
แม่งเกือบคว่ำตรงนี้อ่ะเพราะว่าตรงนี้มันสุดไง
อ๋อ
ตรงนี้เป็นสปริงเวย์
นี่นะครับ ทางขึ้นไฟ ขึ้นมาได้สักนิดหน่อยก็จะเจอความชันนะครับ เส้นทางขึ้นด้านที่ยังชันเหมือนเดิม ยังไม่เปลี่ยนแปลง ตอนนี้ได้ยินแต่เสียงลมหายใจตัวเองครับ อยู่ใกล้ลุงขนาดนี้ผมไม่ ได้ยินเสียงลมหายใจของลุงเลย
ลุงกำลังเหนื่อย
เหมือนคุณลุงเดินแบบสม่ำเสมอมาก อ๋อ ทางนี้ก็มี
อ้าวเงียบทำไมล่ะบู
<laughs> แล้วดูคุณลุงขึ้นเดินขึ้นเฉยๆเนาะ ลุงเดินเหมือนนี่ก็ยัง <laughs> ลุงเดินเหมือนกันมันเป็นทางเรียบอย่างนั้นน่ะ โอ้โห วันนี้บนเขา ไม่มีลมเลยนะครับ จะไม่ได้ยินเสียงใบไผ่ พัดไปพัดมา
ลมนิ่งมาก
ลมนิ่งมากนะครับ ทันทีที่ ลุงปุ้มก้าวลงจากรถนะครับ ทุกอย่างก็นิ่งสงบหยุดการเคลื่อนไหว แม้แต่ลมก็ไม่กระดิก และขาผมก็ จะหยุดนิ่งด้วยนะครับ ไม่ต้องทน จากกล้อง360องศาเนี่ย เราจะเห็นคลอง น่าจะมีคลองชันนะครับ เข้ามาดูได้ ผมจะลงไว้ ทุก ช่องทางการติดต่อ มีกิจกรรมสนุกๆอีกเยอะนะครับ ก็ เข้าไปชมกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ <laughs> กดซับตะไคร้ให้ด้วยนะครับ โอ้โห
วันนี้ดีมากเลยครับ ไม่แฉะ แต่ไม่สวย
สวัสดีครับ
กี่ยอดครับวันนี้
ฮะกี่รอบใช่ไหมครับ
รอบเดียว ก็จะตายแล้วครับ
<laughs>
ตามที่เข้ามา
วันธรรมดาก็ยังมี นักกีฬามาซ้อมนะครับ
กินข้าวยัง ใครนี่เอาขยะมาทิ้ง เฮ้ย ผมไม่จะฟังรู้เรื่องหรอกผม
ฮะ ในเขาก็ห้ามทิ้งขยะนะครับ เอาอะไรขึ้นมาต้องเอาลงไปด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มได้ยินเสียงนก เสียงของธรรมชาติ
ใครตามลุงไปข้างบนนะ ลุงเลี้ยงมาม่า ไป นี่แหละที่ลุงอยากซื้อ กริป
กริป
ที่ตัดกิ่ง เอามาตัดกิ่งไผ่พวกนี้ไง มันทุ่นแรง
ครับ
เดี๋ยวจะขอ รับบริจาคคนละบาท2 บาท
เอาอีกแล้ว
เปิดบริจาคอีกแล้ว
เปิดบริจาคอีกแล้วนะครับ
ไม่เสร็จ ลุงว่าการเดินเทรล
ครับ
หัวใจของมันคือลาย
หัวใจของมันคือลายสังเกตยังไงครับ
ก็ ตำแหน่งที่จะวางเท้าลงไปไงครับ
อ๋อ หลักการเดียวเหมือนกับจักรยานไหมครับคุณลุง
คล้ายๆครับ กลับตัวก็ไม่ได้
หินกลับใจ เมื่อกี้เราเจอทางเรียบมาสักพัก เราเจอเนินอีกแล้วนะครับ เขาเตือนแล้วนะครับ หินกลับใจ
โยม ไปไหนอ่ะ
เขาบอกทางลัดครับ สำหรับการเดินขึ้นนี้นะครับ บอกไปใครจะเชื่อ <laughs> เรามากันแต่ตัวนะครับ ไม่ได้พกน้ำมาเลยนะครับ
พวกเราไปกูด
ชันมาก วิ่งทำไมลูก อาการผมตอนนี้เหรอครับ มาน้อยหันมาดิ <laughs> ประมาณนี้ฮะลิ้นห้อย <laughs> เจอเชือกแล้วนะครับ ข้างหน้านี้เนิน300นะครับ แต่คุณเดินมาได้ถึงจุดนี้นะครับ ถือว่าเก่งเลยนะฮะสุดยอด สุดยอด
ไหนบอกจะไม่อาบน้ำไง
อาบเหงื่อแทน โอ้
อ๋อ
โอ้ย ดู เราดู โอ้โห
เหนื่อยพี่ก็เหนื่อยโถ พี่รู้อยู่แล้วว่าภูมิต้องเอามา เย็นที่บ้านเหรอทางหนึ่งที่เรามาเดินเทรล
ครับคุณลุงครับ
เราต้องพกอุปกรณ์โทรศัพท์กล้องน้ำ แต่ทางที่ดีเนี่ยน้ำเนี่ยอย่าพกไว้กับตัว มันจะหนัก ต้องฝากเพื่อนไว้
ทำ
<laughs> เนี่ยฝากเพื่อนไว้แบบนี้นะเราก็จะได้เบา เห็นไหม โถเนี่ยเทคนิค จำไปใช้
แต่ก่อนเราออกกันแต่เช้าเลยใช่ไหมครับคุณลุง
ใช่ตี 5มาแล้วโว้ป่านนี้ถึงบ้านแล้ว
ตอนนี้ถึงบ้านแล้วนะครับ
นะหนู ป่ะลุงทำตามสัญญา ใครตามลุงไปได้นะเดี๋ยวลุงเลี้ยงมาม่า
ตัวละซองใช่ไหมครับคุณลุง
ให้เลยให้เลย
อ้าว งานเข้าแล้วเอง จะต้มกันยังไง จัดการกันเองนะ
ให้มันอืดในท้องพวกเองดิ เองหลายใจว่ะเองตามเขาขึ้นมา2 คน พอพวกลุงมา เดินเร็วหน่อยเองก็มาตามลุงกัน ใครมาแนะนำนะครับ ใครมาเขาวง จะเห็นน้องๆไกด์พวกนี้
ไกด์นะครับเป็นไกด์
ใช่ครับ ก็ซื้อขนมมาฝากเขาวันนี้ผมลืมนะครับ การที่มีเขามาเดินเทรลด้วยเนี่ย
ครับ
ข้อดีคืออะไรรู้ไหมครับ
ครับ
เราเดินอยู่ในป่า เพราะฉะนั้นเนี่ยสัตว์ป่าสัตว์เลื้อยคลานอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
จมูกเขาจะเร็วกว่าเรา
ครับ
เขาเดินกับเราเนี่ยเขาจะได้กลิ่นก่อน
อืม
เขาจะส่งสัญญาณเตือนเรานี่คือข้อดีที่ เอาเขาไปด้วย อย่าไปรำคาญเขานะครับ
ก็ ฝากเพื่อนๆนะครับติด ขนมมาด้วยนะครับ
เรียกง่ายๆว่าอย่าไปทำร้ายเขาเขาเดินตามเรา เขาดูแลความปลอดภัยแลกกับอาหารเล็กๆน้อยๆ
<laughs> อันนี้จริงนะคุณลุงผมเห็นเขาวิ่งไปด้านข้างก็มี อย่างเส้นทางตรงนี้มันวิ่งด้านข้างไม่ได้
ครับ ก็มีสองกรณีวิ่งด้านข้างคือไอสัตว์เลื้อยคลานมันออกจากทางแล้วไปอยู่ด้านข้าง หมาไปวิ่งด้านข้าง
<laughs> ไปไล่ให้มันเข้ามาที่นี่เหรอ
สัตว์เลื้อยคลานเลยวิ่งเข้ามาหากลางทาง หยอกหยอกแซวเล่นนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยตัดกิ่ง แล้วอีกอย่างนึงนะครับ
ครับคุณลุง
ป่าเนี่ยกว่าต้นไม้จะขึ้นได้เนี่ย นานมาก กอไผ่เนี่ยตัดได้ เพราะว่าเขาเป็นพืชโตเร็วแต่ต้นพวกนี้ อย่าไปตัดเขา
ครับ
ตัดก็ตัดแค่กิ่ง
เดินกิ่ง
นะครับเวลาผมทำทางจักรยาน หรือทำทางวิ่ง ผมจะเลือกตัดกิ่งที่เฉพาะมันจำเป็นจริง
กิ่ง
ตัดกิ่งนะครับ
กิ่งที่ดูจะเป็นอันตราย
ผมจะไม่เลือกตัดต้นไม้แบบนี้เลยเนี่ยกว่าเขาจะขึ้นมาได้เนี่ย
ครับ
ใช้เวลานานมหาศาล เรา อยู่กับธรรมชาติ เราก็ต้องรักษาเขาด้วยครับ
อืม
ผมเคยไปหลายๆประเทศ ที่เป็นเทรลนะครับ
ครับ
มันไม่ร่มรื่นเหมือนบ้านเรานะภูมิ
ครับคุณลุง
มันแห้งแล้งมันเป็นสภาพพื้นผิวแบบนี้แหละแต่เพียงแต่ว่ามันไม่มีต้นไม้แบบนี้
ครับ
ภูมินึกออกไหม
ครับ
มันหายใจมันก็ไม่อร่อยมันหายใจไม่อร่อยแบบนี้
<laughs> หายใจไม่อร่อยอีกแล้ว คุณลุง
เฮ้ยเด็กๆอ้าวไปไหนกันหมดละ
โอ้ อันนี้เสียงนกนะครับ เสียงเพราะมาก ตอนนี้ก็มาใกล้จะถึงแล้วนะครับ มีสองทาง ตรงนี้ก็จะมี ไม้ขวางอยู่ อันนี้ ถ้ามาแล้วเห็นเชือกแบบนี้นะครับ ก็แสดงว่าเรามา ถึง จุดที่ จะใกล้ถึงจุดหมายแล้วนะครับ เนี่ย เดี๋ยวตามลุงปุ้มขึ้นไปนะครับ ก็จะเป็นทางลาด แล้วก็จะเจอ เสาส่ง สัญญาณนะครับ เดี๋ยวเราไปดู กัน เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ยอดเขาวงพระจันทร์นะครับ นี่นะฮะ สถานีเรดาร์ ฮ่า ถึงแล้ว
มาลูกมาไม่มีอะไร ขนม มาจับลุงนะ ทำให้เปื้อนมือซะอย่างนั้น